ย้อนกลับไปในอดีต การทำนาในพื้นที่อำเภอสะไคร จังหวัดหนองคาย เป็นวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติอย่างมาก ชาวนาในพื้นที่พึ่งพาแรงงานคนและสัตว์เป็นหลัก โดยการไถนาจะใช้ควาย ซึ่งถือเป็นเครื่องมือสำคัญในช่วงนั้น การทำงานในทุ่งนาต้องใช้ความอดทน และความมานะ เพราะทุกขั้นตอนตั้งแต่การหว่านเมล็ดข้าว จนถึงการเก็บเกี่ยว ต้องทำด้วยมือ การเกี่ยวข้าวในช่วงฤดู เก็บเกี่ยวจึงเป็นเหมือนงานใหญ่ของครอบครัว ทุกคนร่วมแรงรวมใจกันทำงาน การใช้เครื่องมือที่ทำจากไม้และเหล็กกล้า แบบโบราณ สะท้อนถึงความเรียบง่าย และความสงบสุขในอดีต การรำบวงสรวงพระแม่โพสพที่อำเภอสะไคร จังหวัดหนองคาย เป็นประเพณีที่มีรากฐานมาจากความเชื่อดั้งเดิมของชาวอีสานในการบูชาพระแม่โพสพ เทพีผู้ปกปักรักษาพืชพันธุ์ธัญญาหาร โดยเฉพาะข้าว ซึ่งเป็นอาหารหลักของชาวไทย การบูชาพระแม่โพสพเป็นการแสดงความเคารพ และขอบคุณต่อพระแม่โพสพที่ช่วยให้ผลผลิตข้าวเจริญ งอกงาม ยังคงสืบทอดต่อกันมาในชุมชน เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชาวนา ในปัจจุบัน อำเภอสระใครยังคงรักษาประเพณีบวงสรวงพระแม่โพธิ์ศพผ่านการจัดงานบุญเบิกฟ้า บูชาพระธาตุรวงข้าวเจดีย์ศรีพระแม่โพธิ์ศพ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ชาวบ้านจะร่วมกันรำบวงสรวง เพื่อแสดงความเคารพ และขอพรให้การเก็บเกี่ยวข้าวได้ผลดี พร้อมทั้งจัดงานแสดงสินค้า และกิจกรรมอื่น ๆ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ งานนี้สะท้อนถึงความผูกพันของชาวนาในอำเภอสระใครที่ยังคงนับถือ และเคารพพระแม่โพธิ์ศพมาจนถึงปัจจุบัน
มันก็คู่ทงคู่นาเนาะ พ่อแม่พาเฮ็ดมาเพิ่นก็พาเอาควายนี่ล่ะไถนาน่ะ แต่ว่ามันหนักซ่าเนี่ยแต่ว่ามันหนัก ก็ประเพณีของคนไทยมันก็อยู่กับงัวกับควายนี่ล่ะอยู่กับทงกับนาเขากับนานี่ก็ต้องคู่กับควายนี่ล่ะ เพราะว่าเอาควายใส่แรงงานควายไถนาแล้วควายก็ได้กินเฟืองคนก็ได้กินข้าวจังซี่นะ เฟืองนี่เขาเกี่ยวข้าวมาแล้วเขาก็มาเขาก็เลยมาท่อนใส่ยุงใส่สางไว้ ว่าให้งัวให้ควายกิน ยามมันบ่มีอาหารจังซี่ละ ยามมันฝนตกค่ำจังซี่เขาก็ได้เฟืองนี่หญ้ามันหน่อยยามนี่นะที่มันจำกัดเนาะเขาเจ้าเฮ็ดการเกษตร บาดนี้เขาก็เลยมากักตุนเฟืองไว้ให้กินยามฝน ยามแล้งนี่มันมีอยู่ในทงนาอยู่แล้วมีต่อเฟืองมี ทงกว้างอยู่แล้วนะแกบไปใส่นา บาดนี้ เขาก็มีเป็ดมีไก่เนาะ ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ <laughs> พอได้ ขายพอได้ เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังไว้ก็ได้ มันก็เกื้อกูลกัน เพราะว่าเขาก็สีข้าวแล้วเขาก็บ่ได้ไปซื้อหำ ซื้อข้าวปลายซื้อหยังจังซี่นะเขาก็ เอาอันซุ้มที่เขาสีแล้วรับจ้างเพิ่นสีแล้วเขาก็เอาไม้มันกินจังซี่นะ
ที่อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย การทำเกษตรกรรมที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น การทำนาที่นี่มีลักษณะที่ผสมผสานวิถีชีวิตดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัย ชาวนาใช้ทั้งวิธีการดั้งเดิม และการพึ่งพาธรรมชาติในการปลูกข้าว เลือกพันธุ์ข้าวที่เหมาะสม และปรับตัวให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศ การเลี้ยงวัวและควายไม่เพียงแต่ใช้เพื่อแรงงานในอดีต แต่ยังเป็นการเลี้ยงเพื่อสร้างรายได้ นอกจากนี้ การเลี้ยงเป็ดและไก่แบบปล่อยให้หาอาหารจากธรรมชาติในทุ่งนา ช่วยลดต้นทุนและควบคุมแมลงศัตรูพืชไปพร้อมกัน และในยุคนี้ หลายครอบครัวได้หันมาทำเกษตรอินทรีย์ ใช้ปุ๋ยหมักและปุ๋ยคอกจากมูลสัตว์ เพื่อลดการใช้สารเคมี และผลิตอาหารปลอดภัยสำหรับคนในชุมชน ภูมิปัญญาเหล่านี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความผูกพันระหว่างชาวบ้านกับธรรมชาติ แต่ยังเป็นแนวทางสู่การทำเกษตรที่ยั่งยืน ช่วยให้ชุมชนอำเภอสระใครสามารถรักษาวิถี ชีวิตเกษตรกรรมที่มีความสมดุล และยั่งยืนไว้ได้อย่างมั่นคง